ดินแข็ง
มีแข้งนะเขาต้องได้ขุดไว้แล้วมันก็ขุด บ่ได้เลิกซ้ำจก รู้เถียงดังนั้นนะถ้าว่ามีเฮือนมีซ่านน่ะ พี่เนาะสิตั้งทั้งพี่เนาะแม่นบ่อ้วน
เออให้
เอาตั้งให้ตัวนี้บ่เพิ่นสิตั้งให้นี่สมมุติว่ามีงบเนาะ
นี่แหละ
ถ้าเกิดว่ามีบุญได้ทั้งพวกผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยมาน้องอ้วนสิ เถิกกันให้หน้าตัวนี้เดี๋ยวปรับหน้าที่เรายืนอยู่นี่ใช้ให้นี่ แล้วก็ก๊อกก็สิเป็นเทิงหัวบักนอนบัดนี่เทิงหัวเฮือนหรือว่าข้างเฮือนแล้วผัวจะมาก่อนเราสิแจ้งบ่
โดย
เอาสันเขียวโทรให้เรามาได้สะ <laughs> ว่าหยังถ้ามีงบก็บ่แจ้งเราว่ะ
โดย
ถ้าผัวจะมาผัวสิแจ้งเราว่ะ เพราะว่าทางพระผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเห็นหน้าตาผัวของน้องอ้วนเนาะมูลมั่งของผัว
โดย
แต่ของเจ้าได้ปุญญาแม่เพิ่นได้ปันให้บ่เกิดเมื่อไหร่เมื่อหนึ่งผัวไรนี่จะไปอยู่ใช้บัดมูลของผัวซับ
ยัง <laughs>
<laughs> อันนี้คือสมมุติเด้อ
โดย
บ่ได้ว่ายุแยกไว้
เออ
แม่น
อ้าวก็ว่าบ่ได้คนเฮาเนาะ
แม่นแม่น
แม่นคนเฮา
เพื่ออนาคตตัวเป็นคนผิดผัวกับเฮาเอ้เนาะไปยั่วเนาะไปขอโทษเนาะ
เออว่า
บัดก็สิอยากขอโทษ
จังว่า
ฮะ
บ่ได้ขอ
โอ้
มันนี่แดดคักจะดี พุ่นทางน้องอ้วนได้เฮ็ดหัว บ่ได้มารับมือหนึ่งมาหัวสิได้เอาบ่เลย อ้อมหัวที่จะปลูกผักปลูกหญ้าได้เนาะ
โดย
สบายดี เฮ็ดนานผักเลย
โดย
เอาเสียมนะขุดอันผักนะ
โดย
เอาบ่มีอันน่ะจกบ่
นี่เรือนปู่
ของเจ้าของบ่มี
บ่มี
มันสิจักมือสิเดียวเฮ็ดเอาเสียมซับเจาะๆนะ ให้อันนายไปอันคุณซับนั่นให้นะคะ
เฮ็ดเอง
ป้าโธ่
แล้วกูกับเราเอง
เฮ็ดเอง บ่ได้มาลำมือหนึงเนาะหัวโอมบ่เลย หัวกันไว้ตอนนั้นอันใดยังอัน รักยังกับไปตัดเอาเอง
โดย
เอาไปตัดแล้วสิใส่แล้วเนาะ
กับในนี้ ในเรือนเองนี่มาล้างเลย
แม่นี้
โดย
จะเอาอันเชียร์เวียดนามพัก
โดย
แต่ทางว่าจานชื่อมาให้ว่านนี่บ่เลยนะ
โดย
โอ้ เอาไว้ตรงน้ำตรงในไว้อาบเนาะ
โดย
มันมีให้นาปีกไม้ค่ายอยู่ พอได้วางแล้วก็อาบน้ำ ถ้าเป็นไปได้ก็อาบไปพุ่นได้มันจะไหลพุ่นเลยเนาะ
เพิ่นว่าให้มันใกล้บ่ยอมน้ำ
ใกล้ๆนี่เขาเทียนขึ้นไป
เออ
เห็นยังจะกินนี่ก็ดูกล้วย
ไปตักเบื้อง
ตากไก่แท้
เด้อ
ตากผู้
มัดแล้วของเองตักแถวใต้
เอาไม้ใช้สมัยอันนี้นะเอาไม้หัวเก่าบ่
เด้อ
เอาของไผ่มานะอ้วน
ปูเป็นเกมให้เจ้าดิ
ปูแล้วแกมาให้ เป็นไม้หัวเก่า โอ้
มาไว้อ้อนนี้ แล้วก็ อยากสิไปใหม่นาเองยังไม่ไป
เอาไม้ยัง
ไม่ยังไป
จะไปไม้อยู่หน้าเจ้าของพุ่น
เด้อ
มีบ่ยืนอยู่โฮมพี่นั่นแหละ
นี่
บ่แข็งมันง่ายบ่เฮ้ย
เพลง
<laughs> ขุมรักหัวเราเนาะโดย มื้อนี้ก็บ่ได้มาสองมื้อเนาะ
เออ
มื้อบุญแล้วก็มื้อวานนี้ ก็ได้มาวันนี้ทั้งน้องอ้วนเฮ็ดหัวอ้อมบ่เลย
เด้อ
มีคนมาซอยบ่เฮ็ดคนเดียว
เฮ็ดคนเดียว คอยพุดไปมื้อละน้อย
มื้อละน้อย
เด้อมันนี่แล้วแล้วพุด
ไม่แต่ ถ้ามีห้าวก็ มัดเนาะ
โดย ตอนแรงแล้วบัดนี้
มันเลดแดดเนาะ
โดย
ตอนแดงแดดอ่อนๆไข่อยู่มัดกะ นี่บ่ไหวแล้วแดดหน้าตายหน่อยสีดำเติมแล้วเนาะ <laughs> ได้อันดาผัวเจ้าบ่ได้มาได้บ่จ้ะ
เด้อ บ่ได้มา แลกใกล้สิฮอดบุญพุ่นแหละ
ไปฮอดบุญนะเพิ่นสิมา
โดยยังประมาณ10มื้อ
บุญเดือน3นี่บ่
โดย
อ๋อ ในบ้านเอื้อยวัดแล้วแล้วเนาะ เฮ็ด บุญเดือน3มาใหม่3ค่ำหรือว่าปีนี้ก็
โดย
จัดยิ่งใหญ่ในบ้านก็ป้าโตคน ได้ขนาด <laughs> เลยว่าได้มาสองมื้อเมื่อย
โดย
ถ้ากันไดคือว่าบ่ได้มาสองมื้อหรอกคือมาหรอกเปลี่ยนแปลงเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแค่พอ แล้วน้องออดไปโรงเรียนบ่เว้นได้รับวันอาทิตย์บ่นี่
บ่ได้ไป
อ๋อ
ไปลิ้น
ไปดิน
เด้อ
เพิ่นก็เอาขุดเอาอยู่บ่แบกซอยบ่
เพิ่นได้ขุนมาซอยเด้แม่ล้างเพิ่นหาแล้วขุดบ่ได้ดอกดินแข็งเลย เป็นมือโพง
เป็นมือโพง เนาะอันนี้ก็เป็นหัวเก่าอันนี้ตะปูมันคาอยู่นี่ มันจะอยู่ได้จักมื้อนี่ เนาะพอแล้วอ้อมงัวขาถ่าก่อนเนาะ
เด้อ
ขุดอ้อมให้หน้านี่ปลูกผักนี่หน่อยก็เป็นแม่ค้าขายผักก็ไล่ได้นี่
เด้อ
อ้วนเนาะ
บ่ได้ขายดอกบ่ได้จะกิน
มันจะกิน
เด้อ
ปลูกผักตัวที่ว่าเฮาได้อยากกินนะ มีในผักอย่างไรแล้วตอนนี้
ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดผักหอม
สาม
หอมป้อม
สามนั่นเนาะ
เลย
ผักบัวมีบ่
บ่มี
เออผักบัวถ้าเอ้ยบ่ลืมเอ้ยสิเอาผักบัวที่เอ้ยเพิ่นเอามาแต่ปากเซน่ะเป็นหัวแล้วผักบัวโพแดงอะนะ
เลย
แล้วเฮามาปลูกเป็นหัวลงเลยนะ
เลย แต่ว่าซุมนี้สิปลูกมักแตง
ปลูกแตง
เลย
ตอนนี้มีในผักบุ้งเนาะ
โดย
ผักกาด ผักหอม
โดย
สามใน
ส่วนอะไรสิปลูกผักกาดกับผักบุ้ง
แถวนี้สิปลูกแตงแถวนี้
โดย
เขาต้องขุดขุมไว้ก่อนเนาะ ขุดขุมแล้วเขามาน้ำให้มันชุ่มแล้วก็หาปุ๋ยหรือว่าหาขี้ฝุ่นงัวหยังมาใส่ กินข้าวกินน้ำหรือว่ามื้อนี้
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงซ้ำ
โดย
ได้ยังกินมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงนะมื้อนี้
กินไปนะ ปิ้งปลากินหมดละ
ปิ้งปลา
โดย มีทอดไข่
ทอดไข่บ่
โดย
นี่ทอดอะบ่ โดยยังไม่ทอด
ยัง
โอ้ จะมีเมนูทอดไข่
โดย
มายืนพี่แหละ ให้ได้ มาเจ้ากันนะ
โดย ลูกเพิ่น
โอ้ น้องอ่านดินพุ่นบ่
โดย
เฮ็ดอ้อมบรรยากาศหมองนี่เขาตะเครื่องตะคองเนาะ
โดย
ทางพี่ก็เฮ็ดคือกันบ่
บ่ได้เฮ็ด สิอ้อมวังนี่แหละพอ
แล้วก็มัดเจหั่นบ่
โดย
เพราะบ่ให้งัวมันเข้าเจหั่นเนาะ
โดย
แต่ก็เฮ็ดท่าคักๆ ถ้าเฮาบ่อยากหยวมน้ำก็เอาน้ำหนองมาหดก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่ามันใกล้กับน้ำหนอง น้ำหนองนี่กุ้มปีบ่
โดย
เพิ่นปะปล่อยปลาอยู่บ่ปีนี้
ปล่อยมันบ่ใหญ่
มันเป็นหนองแบบมัน
แบบน้ำขุ่นเด้ คันปลาดุกพันธุ์ละใหญ่
เออ
ปลาดุกพันธุ์สำขาดมาขึ้น
กล้ากินอยู่บ่
กิน
<laughs> ปอลูกสำขาโห
ปลาดุกพันธุ์
เป็นเลี้ยงปลาดุกพันธุ์บ่นี่นะ
โดย
เออ มันบ่ไปบ่ยามฝนเฮ้ย
บ่
เอ้า แต่บ้านนาเอื้อยคือน่ะเอาปลาดุกไปยังไปปล่อยวัด เวลาดูดสูบแล้วน่ะบ่เห็นนะปลาดุก
อิงตามน้ำใช้แล้วมันอาจจะไป
แต่นี่มันขุ่นเนาะ
น้ำขุ่นเลย มันอยู่ปลาดุกพันธุ์ ปลาในอื่นไปหมด
ไปเนาะ เบิ่งสวนผักสวนหญ้าน้องอ้วน เพิ่นสิเตรียมเฮ็ดฮั้วเฮ็ดแค โอ้ แอม สิขุดหนานผักให้แม่บ่ อุ้ย หมากจกซั่นติ ถ้าไปได้อันใดเฮ็ดหนานแบบนี้นะ เอาเสียมนะ
ลองทำเสียมให้
แอมมาลองดูให้แม่เจ้าลองเฮ็ดเบิ่งดูค่ะ หนานเอาเสียมมันก็บ่งามแน่เนาะ หนานผัก ฟังเบิ่งเนาะ แต่ว่ายังบ่มีไผซื้อมาให้เพิ่น สิซื้อมาให้เพิ่น
ดินแข็ง
ดินแข็งนะ เฮาต้องได้ขุดไว้ แล้วมันก็ขุดบ่ได้เลิกส่ำจก
แม่น
ก็ต้องเสียม โอ้ ทับตีนลูกอยู่เนาะ <laughs> เนาะแอม
แข็ง
แข็งแฮงอีหลีนี่ ผู้ ไฮ่นี่ดำ อันใส่ข้าวใส่กันงามอยู่บ่อ้วน
บ่
บ่งามบ่
งามแต่สุนนะ
สุนหันมองตะลุกหันบ่
โดย มันหน้าถึงเด้
ก็จะเว้านะบ่ เฮ็ดตอนดำหันเฮ็ดไว้ง่ายบ่
โดย
บ่ได้บัดไอ้ แต่ตอนเกี่ยวนะข้าวเดียว
โดย
มันต้องใช้เสียมจกขุดอันนี้ ถ้าแต่ว่าได้ห่มหม่องนี้แล้วเนาะ
โดย
ปล่อยลูกดิน
ดินแข็ง มันได้กี่สี เอาน้ำฮดแม่นก่อน
แข็งแฮงอีหลี โอ้ หมักเสียมกับล่าม <laughs> โอ้ พอดีกล้ามขึ้นพอดี ไอ้ชูบลิ้นบักละ หักก้อยนะฮะ แต่มันบ่หักง่ายดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ถึง หักสิบ่ ตัวดินตัวที่เอาขึ้นมานี่เช็ดหยังนี่ มาไว้ใส่ปรับนานพักบ่
แม่น
FC เพิ่นถาม อันเพิ่นว่าเฮาทางก๊อกนี่ไกลเพิ่นนะ มันก็บ่ อันเพื่ออนาคตเนาะ
โดย
เพื่ออนาคตนี่คือทางน้องอ้วนนี่ เพิ่นสิบ่ได้อยู่เถียงดังนั้นนะ ถ้าว่ามีเฮือนมีซานน่ะ พี้เนาะ สิตั้งทางพี้เนาะแม่นบ่อ้วน
เออ ให้
เอาตั้งให้ตัวนี้บ่
โดย
สมมุติว่าตั้งให้นี่ แล้วก็ก๊อกนี่มันก็อยู่เทิงหัวเฮือนเนาะ
โดย ให้มันไกลเฮือนแน่
นี่แหละ เพิ่นสิตั้งให้นี่ สมมุติว่ามีงบเนาะ ถ้าเกิดว่ามีบุญได้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ซอยมา น้องอ้วนสิเถิกกันไถนาตัวนี้ แล้วปรับหน้า นาตัวที่เฮายืนอยู่นี่ ใส่ให้นี่ แล้วก็ก๊อกก็สิเป็นเทิงหัวบักนอนบาดนี้ เทิงหัวเฮือน หรือว่าข้างเฮือน ไป FC ว่าคือไกลแท้ เพิ่นว่าตั้งทางก๊อกไกลหม่องเจ้าอยู่นะ <coughs> นี่คือน้องอ้วนเพิ่นต้องการอยากได้หม่องนี้ เพิ่นวางแผนไว้เพื่ออนาคต นั่นเป็นเถียงนาเนาะ
โดย
แล้วก็ แต่ตอนนี้อันทางบ่จันเพิ่นมีหยังเพิ่มเติมอยู่บ่
บ่
กับเกี่ยวกับเพื่อนกับซานยังบ่มีเนาะ
รอผัวเจ้ามาก่อน รอผัวค่อยมา
แล้วว่าซั่นบ่
โดย
เออ เราผัวจะมาก่อนเราสิแจ้งบ่
โดย
เอาซั่นเขียวโทรให้เรามาได้ซะ <laughs> อ๋อ คิดไอ้ทำมัน เราว่าหยังถ้ามีงบก็บ่แจ้งเราว่า
โดย
ถ้าผัวจะมาเพิ่นสิแจ้งเราว่า เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเห็นหน้าตาผัวของน้องอ้วนเนาะ และมาพร้อมเพรียงกัน
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
แต่ว่าผัวน้องอ้วนเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นแหละ
บ่เฮ็ดมาดิมันฮักฮะ
<laughs> ไอ้ว่าทงมีเอ้ยเอาข้าวจี้ปะเตมาให้น้องอันแอมมีเด้อหาก้อน กินมาแอมมาพี่ละเอาไว้
มา
เออมามามา เออ ใบออกข้าวจี้ปะเตแล้วลุอันลงจากอันนั่นไว้เลย
สิเฮ็ดยำออกอีกก่อน น้อยน้อยโพด
นี่น้อยโพดนี่นานเจ้านี่ แล้วมันเป็นช่องนาอันนี้เป็นนานเดียวก็ได้นี่ แต่ว่า
มันสบายโพดเฮ็ดนานบ่ได้
หืม
มันสบายโพด
โอ้แมนแมน
ให้บางเทื่อเนาะเฮ็ดนานเดียว
หด
แขนสั่น
อ้อมมา <laughs> อ้อมหดเอา เฮ็ดนานพักบัดบ่มีจก โอ้ยเนาะเสียมจักมือไรสิเดียวนานพักเพิ่นนี่ แพงบ่เสียมจกอยู่บ้าน
แพง
เท่าไหร่
จักเท่าไหร่บ่มีนะคนในบ้านต้องเห็น
จกอันกาแขนะ
โดย
เออเพราะว่าชื่อหยังก็ต้องกาแขเพราะว่ายังมาตรฐานเนาะเงินปูก็ยืมเพิ่นมาขุดก้อนเนาะ
โดย
เอาจนเชียมเฮ็ดไปซี่บ่ไหวได้นี่กล้ามขึ้นย้อนได้นี่ ตากเครื่องกับวืดมองตากมันนี่นะให้ทั่วแล้วจักมือไปหาละขั้วนี่อ้วน
สองมือ
สองมือ
โดยแล้วก็ตัดเอาพวกอลางเองนี่
เออ
ฮะ
ต้นอะไร
โดย
อ๋อ
นี่บ่แม่นได้ต้นใหญ่นะ
อยู่บ่าต้นอันขึ้นต้นใหญ่พุ่นนะ
บ่
กงจี้กดปูเพิ่นหมวยตัดเนาะเพิ่นไว้ขายอันนั้นตกต้นติ้วนะ
โดย
ไว้เฮ็ดทาน เอาละ ปะจีปะเตบ่นั่นเห็นเพิ่นย่างกินได้ ไม่ได้ชื่อมาให้ครบกันเลย ฮะ เอาบ่
มาหนมมือเอาไหม
เอาไว้
หิมะลูก
เอาเนาะ ไปสู่ลูกกินเนาะ
ไปลิน
ไปดินแล้วน้องออด
เลย
ค่ะ เพิ่นได้ชุดขาวนี่ได้โรงเรียนอยู่บ่
ไป
อ๋อ มาขาวคือเก่าอยู่บ่เสือ
แล้วแม่ซักให้แน่วะ เดี๋ยวป้าให้แน่วะ
เนาะ ตอนนี้ก็คือเอ้ยก็มีคือกัน แต่ยังบ่พอแจ้งดอก
โดย
แต่พอน้องอ้วนมาก่อน
โดย
เนาะ ว่าทางแม่เพิ่นสิให้เฮ็ดอีหยัง เงินจำนวนที่เดือดอยู่นำเอื้อยตอนนี้
โดย
แต่ก็บ่พอแจ้งคือกัน <laughs> สิมาหากูแบบนี้แหละ แต่ว่ารอเบิ่งว่าผัวน้องอ้วนสิมาหรือบ่มา ถ้าบ่มาก็ถ้าไปเรื่อยๆ น้องอ้วนเนาะ
โดย
เพราะว่าที่เพิ่นว่าจะเป็นหยังจังว่าอยากให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน หนึ่งคือว่าได้ถึกได้ต้องกันบ่ สองอยากให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ สามนี่ก็คือพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็อยากเห็นหน้าตาก่อน ครบหน้าครบตากัน ถึงว่าเพิ่นสิซอยได้เนาะ
โดย
คือเส้นมันบ่เกี่ยวกับคือเส้นว่าหยัง คนอื่นยังซอยบ่เห็นผัวก็คือคนอื่นก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย
เป็นแม่ฮ้าง เพิ่นบ่มีผัวหั้นน่ะ นั่นนี่คือน้องอ้วนนี่เพิ่นมีผัวแล้ว เพิ่นก็อยากเห็นหน้าตาของเพิ่นก่อน ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาก็เพื่อสิหาเงินได้เนาะอ้วนเนาะ
โดย
คือซอยผ่านมานี่แหละนี่ ซื้อเครื่องซื้อของกะ คือเฮาไปหาเองกะบ่ได้ง่ายๆ
แม่น
น้องแอม กินไหมขจีปะเตนะ บ่อยากบ่ เออ บ่อยากดอก <laughs> ยังบ่อยาก ก็เพิ่นอยากเอาแล้วนี่เนาะ อันนี้ก็จงให้มันใหญ่ก่อนจั่งตัด
โดย
เป็นของเจ้าเด้อเนาะ ปู่เพิ่นแบ่งให้เนาะ
บ่ เพิ่นมาตัน เพิ่นมาให้เด้
ฮะ
เพิ่นมาตัดให้ซื่อๆ มื้อเช้า
เอาเป็นนาให้นาเจ้าเลย
เป็นนาก็เพิ่นบ่ให้แล้วก็ไม่
โอ้ย ของข่อยเลยแล้ว เราข่อย <laughs> อยู่ในนาพูดนาข่อยเลย เว้าดังๆ ก่อน เราได้ยินจังเนาะ ว่าสาวบุญคือว่าลางแท้ ว่านั่นนั่งอยู่ แม่นบ่
โดย
<laughs> สาวบุญคือว่าลางแท้ เราสิว่าอะไร เพิ่นเว้าซื่อนั่นแหละ พ่อแม่เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นก็ให้ลูกเพิ่นแหละ
โดย
แต่เพิ่นเว้า ถ้าเพิ่นเว้าว่าให้นี่ เพิ่นก็สิคิดว่าย้านเฮาตัดไปเบิด โดย สิบ่ปล่อยมัน มีลำมีหยังขึ้น แต่ว่านี่มันเป็นนูนไปสิหน่อไม้มันก็ขึ้นยากเขาต้องคูนดินขึ้น
โดย
ดินมันบ่มีหลายแหละบัดยามฝนมาแล้วมันเกิดแต่มันก็เกิดน้อยหน่อเนาะ
โดยมันเป็นดินโคลน
ไม่ได้ดินโพนอีก คือในนาเอ้ยบัดตอนหน้าฝนนี่ทั้งพ่อเพิ่นขุดดินคูนขึ้นก่อหน่อไม้มันก็ขยายออกมาหลายบัดนี้ เป็นดินไหนา เอา อ่ะบัดนี้ สิถามเรื่องหนึง
โดย
เนาะคือแม่นิงเพิ่นให้เอื้อถาม บ่เกี่ยวกับเพื่อนแล้วก็บ่เกี่ยวหรือว่ารถเนาะ
โดย
แบบเป็นเกี่ยวกับของใช้ของกินของประจำบ้านแต่ละมื้ออะนะว่าเจ้าขาดหยังในตอนนี้ บ่นักบันไดหั้นนะ ที่เจ้าขาดเครื่องครัวเครื่องกินหรือว่าข้าวน้ำจำปาหั้นนะเจ้าขาดหยัง
ติดข้าว
เออขาดติบข้าวเลยลืมมาได้นี่ <laughs> โอ้ยังขาดติบข้าว
โดย
อย่างเดียวนะ
โดย
ถ้าขาดติบข้าวก็เป็นมือใหม่เพิ่นแหละเนาะ
โดย
อันนี้คือทางแม่เพิ่นให้ถามเบิ่ง แต่เรื่องเฮือเรื่องซ่านนี่ก็เพิ่นแหละรอถ้าพร้อมหน้าพร้อมตากันคือว่าจันเพิ่นว่าแหละ
โดย
ว่าเฮาสิมีเท่าไหร่ก็จังว่ากัน 1,000 2,000ก็ช่วยกันเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ยังบ่บอกบางเดือนยังมีเท่าไหร่
โดย
ให้น้องอ้วนรุ่นก่อน เนาะ ตื่นเต้นใจตุบๆๆอยู่หรอวะคุณอ่านพักที่นี่แห้งก็บอกว่าแรงนี่เหรอโอเคแล้วอ้วนคุณได้จังได๋นี่
โอเค
เออมันน้ำมันก็บ่นั่นออกมาเนาะ
คือว่าได้ให้นี่บ่เคยปลูก
เธอปลูกให้ได
ให้แม่ดิ ให้นี่ปลูกมังมอ
เธอปลูกโม
โดย
อันหน้าเจ้าหันตั้งแต่ข้าวก็โมงลงไปนี่บ่
โดย
แล้วก็อ้อมนี่บ่
โดย
จักให้ทั้งเบิด
11บ่หรือ12
12ให้
โดย
แน่เกี่ยวข้าวแล้วนี่ เก็บข้าว ยังเดือจักสอบไปยังวะ
ข้าวสี่ซอก
ข้าวสี่สอบ
โดย
มันก็คือว่าหลายให้แต่ยังก็ได้สี่ศพเนาะ
โอ้ยมันบ่เป็นมันแบบนาโคกเบิ่งในดินนี่
นา
มัน ว่าไงมันแบบเกี่ยวก็คือมันนั่นนะหาหูดเอานะเนาะ
โดย
เกี่ยวแล่นนี่คือแบบ
โดย
แล่นปัด
แบบมัน
มีแต่เงา
กกนึงก็สิมีต้นหนึงอะนะเนาะ
โดยให้หนึ่งบ่ได้ทอดหนึ่งซ้ำ
ตาย
เป็นนานูน บัดนี้เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติแบบบ่ได้มีปุ๋ยมีหยัง
โดย
ได้ใช้อยู่บ่
ถ้าแบบ
ใส่สอบหนึ่ง
อ๋อ
เฮามีเงินทุนเงินหยังเฮาบุกเบิกใหม่เนาะ
แต่ว่าข้าวมันเป็นหากได้บัดนี้ มันละแดดเฮาใส่ปุ๋ยแล้วมันแดด มันฝนบ่ตกหำ
คือตะกี้หั่น
อื ม
ในหมู่บ้านนี่เนาะก็มีเฮือนน้องแวบเนาะ
แม่น
แต่ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ที่เพิ่นบุกเบิกให้
ไอ้แม่นปรับให้เป็นให้ใหญ่
ปรับนา แต่เพิ่นบ่มีไถบ่มีรถไถบ่มีหยังก็เพิ่นว่านน่ะนะว่านป้าไปเลยปีนี้เราอาจจะได้หลายกว่าปีก่อน
แม่นเพราะว่ามันนั่น
เนาะ
น้องแวบนี่บ่
ใหม่เลย
แม่น
บ่ปีนี้รุดเพิ่นว่า
บ่
เอ้า
ได้เช้าปลายหนึงปีแต่เก่า
โอ้
อ๋อปีแต่เก่าเนาะลำเอาแม่นบ่ปีนี้เราว่านแม่นบ่
โดย โดย
ว่านปีแรกเลยมันก็จะเป็นนั่นนะเฮายังบ่ฮู้วิธีมัน
รุดเพิ่นว่าปีนี้ดำให้แน่
เออ
คือนางอ้วนนี่ต้องได้ปรับแบบคือมีอยู่12ไร่เฮ็ดได้ทั้ง2ไร่เนาะ
แม่น
12ไร่หรือว่า 3 ไร่พอดี
สองสาม
แต่ก่อนให้นั่น
มันเป็นไร่
มันเป็นไห้เดียวไห้ตัวนั้น
อืม
นี่ก็ไห้เดียวนี่
แล้วน้ำมันสิบ่ถึงบ่
แม่น
เออแล้วก็เลย
ได้กั้น
กั้นเอา
เลย
คันใส่
นี่ก็ไห้เดียว
อันนี้คือเป็นมูลมั่งของผัว
โดย
แต่ของเจ้าได้ปุญญาแม่เพิ่นได้อันปันให้บ่
ยัง ยัง
ยังอยู่
โดยพ่อเฒ่าเพิ่นยังเลยเพิ่นบ่ให้ ให้นาตะกาไปทางใดเพิ่นว่า
เอ้า
ถ้าว่าหมดอายุเพิ่นแล้วเพิ่นจะให้ปันให้
เอ้า เพิ่นน่าสิปันตอนเพิ่นอยู่นี่แหละเนาะ
เพิ่นบ่ปัน
ถ้า
โอ้
เพิ่นว้าวแล้ว
อืม
บัดบ้านเอื้อยบัดสมมุติว่าผู้ใหญ่ยังอยู่นี่กะว่าเฒ่าแล้วนี่เพิ่นสิปันตั้งแต่ผู้ใหญ่อยู่หั่นแหละ
ต้องปัน บัดเพิ่นไปแล้วน่ะยากนะ
มันยากลูกหลานผิดเถียง
มันยาก
แม่น
กัน
เออ
แม่น แต่ว่า
เจ้าบ่ย้านบ่ซะเกิดเมื่อใดเมื่อหนึ่งผัวใดนี่จะไปอยู่ใช้บัดมูลของผัวซับ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือสมมุติเด้อ
โดย
อืม
บ่ได้ว่ายุแยกไว้
โดย
แม่น
อ้าวก็เว้าบ่ได้คนเฮาเนาะ
แม่นแม่น
แม่นคนเฮาก็มีผิดมีเถียง
เพื่ออนาคต แม่น
แม่น
แต่ก็เคยผิดกันอยู่บ่เฮ้ย
ผิด
ผิดอยู่เจ้าก่อนบ่หรือผัวก่อน
มันก็มีแหล้วเนาะ
โดย
ก่อย
โดย
ได้ไปงอก่อนวะนี่ โตเตเป็นคนผิดผัวกับเฮาเอ้เนาะไปยั่วเนาะไปขอโทษเนาะ
เออว่าจังว่า
บัดก็สิอยากขอโทษ
ฮะ
บ่ได้ขอ
โอ้
บ่อีกบ่ยอมอีก
โอ้ บ่ยอมเลย
บ่ยอมเปรียบอีกเนาะ
เอออ้วน
คนเฮาขนาดดิ้นอยู่ในปากยังกัดเนาะยังคบ
โอ้
พี่น้องเอ้ยมันกะดิ้นกับฟันคือเพิ่นว่าแหละผัวเมียเป็นคู่ชีวิตมันก็ต้องมีผิดมีเถียง
ย
มันก็เป็นเรื่องปกติของเฮานี่ก็คือเป็นมูลมั่งของผัวของน้องอ้วนเนาะ
โดย
ที่มาอาศัยอยู่กับผัวแต่ว่าของน้องคนนี้ยังบ่มี แต่ดินในบ้านได้จะเดินของไฮนาแบบว่าบ่แม่นเกี่ยวกับไฮนาตะกร้านี่แบบดินเฮือนดินซ่านนี่บ่ได้มีว่าของแม่เจ้า
อืม
มีแต่ว่ามันบ่หลายมันเฮือนจนจิ้นๆอยู่นะ
จักสิแบ่งนี่ได้กัน
โดย
เอาง่ายๆแบบคือเฮือนทำแม่เนาะ
พี่น้องหลาย
แม่น
โดย
แบบไผดีก็ไผอยากเลี้ยงแม่ก็แม่นได้อยู่เนาะ
แม่นที่แม่ก็ยังบ่ได้นั่นมีไผเลย
บ่
ทั้งหน้าทั้งนี่หยังแล้วก็
ทั้งหน้าทั้งเฮือนเนาะพอสมมุติ
กับสิแบ่งก็จักสิได้ผู้จั
สิแบ่งจังไดถ้าไผลูกก็แม่นเฮ็ดกินหั้นนะ
กให้ แม่น
เนาะ ก็รอถ้าเบิ่งติดตามนำกันให้พี่น้องเอ้ย กับชีวิตของน้องอ้วน สิเกินยัง เพิ่นว่าจั่งใด ความฝันสิเป็นจริง หรือว่าสิล้มเหลวในกลางเนาะ ก็รอถ้าไปนำกัน ติดตามไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือทางสบุญก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เสียงเดียวกันกับบ่จานเด้อ น้องอ้วนเอาอีกแล้ว รอเจอบ่จานยังมาเจอสาวบุญดีกว่า เอาเนาะ แม่เฒ่ากับหลานเขยมันก็
แม่น
เดียวกันนะว่า เรามาแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ไอ้จะขึ้นเหนือป้าไอ้ได้
บ่แม่นแล้วขึ้นเหนือแล้วบ่ ยังอยู่บ่
ยัง
เครื่องของ ถุงยางยังชีพ จะขึ้นเหนืออีกแล้ว
โดย
อาจสิเป็นมื้อนี้ไปจ้ะ
อาจจะรีบมากับมาได้ขึ้นเหนือวันนี้เป็นเดือนมันจังสิมาบัด
<laughs>
ยังเหลือแต่เอื้อยแล้วเธอลอยสลอยมาหมู่ มื้อใดเจ้าได้สิเบื่อกินหน้าเนาะ
บ่เบื่อ
เออ เบื่อแล้ว
ไว้อะ บ่ได้มาสองมื้อกินฮอดดีไว้อะ
คิดฮอด
เสียงนอนเด้อตา
คือนอนจ้ะน่ะบ่ ฮะ อยากนอนบ่จัก คือ
บ่ดื้อเนาะ
บ่ดื้อเลยนะ
ว่าได้ยินแต่แม่ว่าตีอ้ายก่อน
ฮะ
บ่
บ่
แบบเห็นแขกเห็นคนนะ บ่ดื้อ
เออ
ถ้าบ่เห็นแขกเห็นคน
ต่างกับน้ำพิงเลยเนาะ
เด้อ
ลูกพิงบัด
นั่งแฮง เห็นแขก
อุกเลยน้องพิง
โอ้ย
เห็นคนนี่ขี้ดินก็ยังฮุบที่หัวเจ้าของ กินกับปุ้นนี่หว่านถิ่มเลย
บ่ได้ชน
หว่านบ่ชนคนเลยอะนะ เออ เห็นไฟโซลาร์เซลล์แหละ เป็นจังได๋ หุ่งคือเก่าอยู่บ่
โดย
กุ้มบ่คืน
กุ้ม
กุ้ม
กุ้มอยู่
โดย
ตัวนี้เพิ่นก็ไฟก็ใช้ลายได้
แม่น
ในหมู่บ้านเฮาเนาะ
อยู่นำไฮ่นำนาเพิ่นก็ใช้ตัวนี้แหละมื้อนี้
แม่น
โอ้นั่น
ไปซั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย ทางสบุญกับน้องอ้วนเนาะ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามกับน้องอ้วน คือเก่าคือเดิมเด้อ พ่อพี่น้องป้าลุงเอ้ยเนาะ ตอนนี้น้องอ้วนก็เครื่องกินเครื่องครัว หรือว่าเครื่องใช้ประจำบ้านหม้อแหกมีครบแล้วเนาะ
โดย
ยังเหลือแต่ติบข้าวเราอะ ติบข้าวขาดหมดแล้ว ยังขาดอย่างเดียวสิ่งของ แต่ว่าเฮือนซานนี่กะ ตอนนี้กะ เราถ่าติดตามนำกันไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้ มาพี่ก็
เห็นไหม
มาสบายดีป้าลุงกันนะ สิจบคลิปเลยได้นี่
โอ้ สบายดี
สบายดีลูก
เลย
มาแต่ไส
แต่ดิน
มาแต่ดิน
โดย โดย
พายไปอัน บ่ได้อันหยิบข้าวอีกบ่สายธงนะ
บ่
พายลากขี้ดินไปเลย
มักแนวนั้น
บ่
มักแบบเตื้อ
โอ้ มันกะเตื้อโพด เห็นว่ามักเตื้อกะ
เนาะ ไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเบิดสุสุคนเนาะ โดย ไปแล้วเนาะ สบายดี